หน่อยบุษกรโผล่กลางไอจีแมท ภีรนีย์หลังเลิกทายาทโบนันซ่าสงกรานต์เตชะณรงค์ล่าสุดทางด้านผู้จัดรุ่นใหญ่อย่างหน่อยบุษกรโผล่กลางไอจีแมท ภีรนีย์หลังเลิกทายาทโบนันซ่าสงกรานต์เตชะณรงค์เรียกได้ว่าร้อนไปทั่วโลกออนไลน์หลังสงกรานต์เตชะณรงค์โดนจับตามองควงดาราสาวมอไปกินน้ำเต้าหู้เลยทำเอาหลายๆคนโยงไปว่าความสัมพันธ์ของสงกรานต์เตชะณรงค์แมท ภีรนีย์เลิกกันหรือไม่เพราะช่วงหลังดูเหมือนว่าทั้งคู่จะไม่มีรูปคู่ด้วยกันมานานแล้วล่าสุดทางด้านแมท ภีรนีย์ประกาศปิดฉากรักทายาทโบนันซ่าสงกรานต์เตชะณรงค์แล้วตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมาส่วนสาเหตุการเลิกรามันเป็นเรื่องเล็กน้อยของเราสองคนพอถึงวันหนึ่งเราก็พยายามจนสุดทางแล้วยังค้างคาที่บ้านเขาอยู่ ป๋าไพวงศ์กับพี่สงกรานต์และครอบครัวเตชะณรงค์รักและเอ็นดูให้ความเมตตากับแมทมากๆที่ไม่ออกมาพูดตอนแรกเพราะกลัวจะโดนทัวร์ลงเป็น detail ที่ไม่สามารถอธิบายได้ง่ายๆเวลาเรามีปัญหากันแล้วคุยกันมันไม่ถูกแก้มันไม่จบก็อาจจะเป็นความที่แมทก็เป็นคนเจ้าอารมณ์ก็ออกมาโดยที่ไม่ได้คาดคิดว่าออกมาแล้วออกเลยล่าสุดทางด้านแมท ภีรนีย์ได้ออกมาโพสต์รูปภาพพร้อมได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่ามีแต่ลิฟต์ที่เอาเราลงซึ่งงานนี้ก็มีทางด้านเพื่อนๆร่วมวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบรวมถึงทางด้านผู้จัดรุ่นใหญ่หน่อยบุษกรโผล่กลางไอจีแมท ภีรนีย์หลังเลิกทายาทโบนันซ่าสงกรานต์เตชะณรงค์โดยทางด้านหน่อยบุษกรได้เข้าไปคอมเมนต์เอาไว้ว่ารักนะ